กลุ่มบริหารงานบุคคล ภายใต้การนำของท่านดร.ปราโมทย์แสนกล้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และภายใต้การกำกับดูแลของท่านดร.ถวิล อรัญเวช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติงานภายใต้หลักโปร่งใส ใส่ใจบริการ ตามหลักธรรมาภิบาล บริหารงานโดยนางทรงทรัพย์ขันติอัครพัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ในปีงบประมาณ 2563 กลุ่มบริหารงานบุคคลได้นำเอากระบวนการ PLC มาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการการปฏิบัติงาน เริ่มตั้งแต่การประชุมรับฟังปัญหาของแต่ละกลุ่มงาน แล้วนำมาสรุปเป็นภาพรวมของกลุ่ม ซึ่งจากการประชุม PLC หลายครั้งพบว่ากลุ่มบริหารงานบุคคลมีปริมาณงานหรือภาระงานที่ล้นเกินจำนวนของบุคลากรภายในกลุ่ม เนื่องจากปัจจุบันมีตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลที่ยังว่างอยู่ และรอระหว่างการสรรหาทดแทนตามตำแหน่งเดิมที่ย้ายทำให้เป็นอุปสรรคหนึ่งในการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล เพื่อให้สอดรับกับมอตโต้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ว่า รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัย ในเรื่องสภาพปัญหาความสามัคคีในหมู่คณะ กลุ่มบริหารงานบุคคลได้ดำเนินการประชุมเพื่อทำความเข้าใจอันดีระหว่างกัน ที่เรียกว่า Open Care and Share โดยมีกิจกรรมการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันเป็นประจำ เข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆของสำนักงานเขต และมีมติของกลุ่มโดยจัดทำ MOU ร่วมกัน ในการแต่งกายด้วยชุดยูนิฟอร์มของกลุ่มตามวันเวลาที่กำหนด รวมถึงการนำบุคลากรของกลุ่มไปทำการศึกษาดูงานเปรียบเทียบ เพื่อให้เกิดการถอดบทเรียน เป็นการสร้างความรักและความสามัคคีภายในกลุ่ม ยังผลให้ปัจจุบันบุคลากรในกลุ่มบริหารงานบุคคล มีการเปิดใจรับฟังปัญหาระหว่างกลุ่มงานด้วยกัน และมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ดังคำกล่าวที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จ ซึ่งถือว่าผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ได้บริหารงานโดยดำเนินการแก้ไขปัญหาภายในกลุ่มได้อย่างถูกทาง และเกิดประสิทธิภาพต่อการปฏิบัติงาน ด้านการให้บริการเพิ่มมากขึ้น ผลการปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงานบุคคลในรอบปี 2563 ที่ผ่านมา สามารถแยกเป็นกลุ่มงานได้ดังนี้ 1. กลุ่มงานวางแผนอัตรากำลัง กำหนดตำแหน่งและวิทยาฐานะ นางชวีวรรณพันธุ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงาน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ จัดทำข้อมูลการบริหารอัตรากำลัง ทะเบียนคุมอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2,616 อัตรา จัดทำข้อมูลทะเบียนคุมอัตรากำลังตามกรอบอัตรากำลังของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จำนวน 91 อัตรา ตัดโอนและตำแหน่ง อัตราเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งจากภายในเขตพื้นที่การศึกษา และต่างเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 206 อัตรา การเกลี่ยอัตรากำลังพนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 18 อัตรา การจัดอัตรากำลังข้าราชการครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน พนักงานราชการและพี่เลี้ยงเด็กพิการ รวมจำนวน 75 อัตรา จัดทำข้อมูลปริมาณงานและสภาพปัญหากำลังข้าราชการครูของสถานศึกษา และปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้วางแผนอัตรากำลังแยกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจ18 จำนวน 2,072 อัตรา นักเรียนจำนวน 31,841 คน และจัดสรรอัตราว่างจากผลการเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2563 รอบที่ 1 ครูผู้สอนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นจำนวน 28 อัตรา 2. นางการดาแหวนบุญกิจ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ ในรอบปี 2563 ที่ผ่านมา มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ตามหลักเกณฑ์ว 17/2552 และว 21/2560 แยกเป็นการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการจำนวน 35 ราย การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจำนวน 26 ราย จัดทำเอกสารการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกวิทยาฐานะ เพื่อเสนอกอกสจ และกสจนครราชสีมารวม 12 ครั้ง จัดทำคำสั่งเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนและแต่งตั้งให้มีวิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 6 ชุด รวม 34 ราย เลื่อนและแต่งตั้งให้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 8 ชุด รวม 29 ราย และจัดอบรมให้ความรู้ตามโครงการเสริมสร้างความรู้ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ตามหนังสือว 21/2560 2. กลุ่มงานสรรหาและบรรจุแต่งตั้งประกอบด้วย 1. นางชานิดาพรบ่อน้อย ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงาน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ การบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน 264 ราย การบรรจุและแต่งตั้งให้ผู้ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 24 ราย การเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูผู้สอนจำนวน 2 ครั้ง มีผู้สมัครรวมทั้งสิ้นจำนวน 522 ราย การประเมินผลการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน 135 ราย การเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีงบประมาณ 2563 จำนวน 141 ราย การปฐมนิเทศครูผู้ช่วยบรรจุใหม่จำนวน 4 รุ่น รวมทั้งสิ้นจำนวน 316 ราย 2. นางวลิสาศิลปะ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ ในรอบปีที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติงานดังนี้ จัดทำคำร้องขอย้ายภายในเขตพื้นที่การศึกษา คำร้องขอย้ายจากต่างเขตพื้นที่การศึกษา คำร้องขอย้ายไปต่างเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 226 ราย คำร้องขอโอนข้าราชการจากต่างสังกัด บุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 จำนวน 4 ราย ข้าราชการขอโอนไปต่างสังกัดจำนวน 2 ราย โดยได้รับการพิจารณาให้ย้ายและโอนภายในเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 31 ราย ต่างเขตพื้นที่การศึกษาย้ายมาเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 16 ราย ย้ายไปต่างเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 59 ราย ข้าราชการครูโอนมากรณีสอบแข่งขันได้จำนวน 1 ราย ข้าราชการครูโอนไปดำรงตำแหน่งหน่วยงานต่างสังกัดจำนวน 2 ราย โอนมาจากต่างสังกัดจำนวน 1 ราย และบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการจำนวน 1 ราย 3. กลุ่มงานบำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติประกอบด้วย 1. นางรุ่งทิวางามจบ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มหัวหน้ากลุ่มงาน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานการเลื่อนขั้นเงินเดือน ค่าจ้าง ทั้งกรณีปกติและกรณีพิเศษจำนวน 1,948 ราย การแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน 226 ราย การจัดทำบัญชีถือจ่ายเงินเดือนข้าราชการ ลูกจ้างประจำ โดยตรวจสอบความถูกต้องและเสนอเรื่องไปยังสพฐ.เพื่อขออนุมัติกรมบัญชีกลาง และแจ้งผลการอนุมัติให้หน่วยเบิกจ่ายดำเนินการเบิกจ่าย การแก้ไขคำสั่งปรับวุฒิสูงขึ้นจำนวน 8 ราย แก้ไขคำสั่งในระบบจ่ายตรง กรณีที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีวิทยาฐานะสูงขึ้นจำนวน 226 ราย 2. นางกันตินันอันดี ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี 2563 จำนวน 206 ราย การตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อผู้ขอพระราชทานเครื่องราช และขอพระราชทานในขั้นที่สูงขึ้นจำนวน 461 ราย การขออนุญาตไปราชการทั้งในประเทศและต่างประเทศของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 121 ราย การจัดทำและจัดเก็บรักษาทะเบียนประวัติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และลูกจ้างประจำจำนวน 1,912 ราย การจัดทำทะเบียนประวัติกคศ 16 ข้าราชการครูผู้ช่วยที่บรรจุใหม่จำนวน 268 ราย การให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติกพ7และกคศ 16 จำนวน 1,358 ราย การขอมีบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวน 735 ราย การจัดทำทะเบียนประวัติกพ7อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 1,855 ราย 4. กลุ่มงานธุรการประกอบด้วย 1. นางสาววชิรารัตนมุนีวงศ์ตำแหน่งธุรการกลุ่มบริหารงานบุคคล 2. นางสาวเกศสุดาเผือดจันทึก ธุรการกลุ่มบริหารงานบุคคล มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานลงทะเบียนรับหนังสือราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 900 เรื่อง งานลงทะเบียนส่งหนังสือราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 1,060 เรื่อง งานลงทะเบียนรับหนังสือราชการเป็นเอกสารจำนวน 3,484 เรื่อง งานลงทะเบียนรับหนังสือราชการลับจำนวน 62 เรื่อง รับหนังสือทางไปรษณีย์ของระบบ e-Office จำนวน 227 ฉบับ ตรวจสอบติดตามแฟ้มเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเป็นประจำทุกวัน ตรวจสอบเรื่องที่เกี่ยวกับกลุ่มบริหารงานบุคคลจากเว็บไซต์หน่วยงานในสังกัดเป็นประจำทุกวัน ให้บริการสำเนาทะเบียนประวัติและกพ7ทุกวันทำการในเวลาราชการ 5. กลุ่มกฎหมายและคดีประกอบด้วย 1. นายสมส่วนสาสิม ตำแหน่งนิติกรชำนาญการ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ เป็นวิทยากรและจัดทำคู่มือหลักสูตรวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ในการเรียนรู้กฎหมายออนไลน์ ร่วมกับกลุ่มพัฒนาครู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมทดสอบ และผ่านหลักสูตรจำนวน 845 ราย จัดทำคู่มือแนวทางการปฏิบัติตามมาตรฐานกลุ่มงานกฎหมายและคดี คู่มือการปฏิบัติงานนิติกร และคู่มือรับเรื่องร้องเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เผยแพร่ทางเว็บไซต์ เป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง กรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7ถูกแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงตามคำสั่งศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 4 ราย เป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน 3 เรื่อง รับมอบอำนาจจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ทำคำให้การแก้ต่างคดีปกครองต่อศาลปกครองกลางและเป็นผู้ทำคำอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางต่อศาลปกครองสูงสุด ให้คำปรึกษาและตอบข้อหารือกรณีข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาเข้ามาติดต่อขอรับการให้คำแนะนำด้านกฎหมายและเป็นพิธีกรช่วงรู้กฎหมายคลายทุกข์ตามรายการพุธเช้าข่าวเขตและปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย 2. นางสาวพัสตราพรศรีประสมตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2563
ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เราไม่ทัน แต่ใจองค์กรวันไหว ก็มีเหตุผลสักครั้ง บางคนยอมถอดใจ
ใจสู้หรือเปล่า
ระวังใจสู้แต่ตาหลับ
หลังนี้ป้าก็จะนอนไม่หลับ
ก็ขอให้พวกเราสู้ไปด้วยกันนะคะ
ด้วยกัน
ใจสู้หรือเปล่า
สู้เว้ย
ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เราจะสู้ไปด้วยกัน
ใช่